สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้พี่TIK'S สิพาพี่น้องมาแต่งเค้กง่ายๆก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องอย่าว่าพี่TIK'S เด้อจ้าเด้อเพราะว่ามื้อนี้พี่TIK'S งานหลายหลายจากเมื่อวานเนาะค่ะเข้าดาวแล้วบัดนี้เค้กพี่TIK'S น่ะเบิดเกลี้ยงเลยค่ะพี่น้องแล้วพี่TIK'S ต้องเริ่มใหม่นะคะพี่น้องพี่TIK'S ต้องเริ่มแต่งเค้กใหม่นะคะมื้อนี้แบบเมื่อยแอแลเลยค่ะ บ่มีเวลาทำเค้กยากๆให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะพี่TIK'S ก็เลยเอาแบบง่ายๆสบายๆให้พี่น้องเบิ่งไปก่อนเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพี่TIK'S จะทำแบบยากๆให้เบิ่งเนาะจ้า เค้กนี่ก็เป็นเค้กดอกไม้เนาะค่ะแต่ว่าพี่TIK'S ใส่สีแบบว่าเป็นสีแบบ แบบ น่ารักน่ารักค่ะพี่น้องแบบสีเย็นตาเนาะจ้าเนาะ <laughs> เห็นแล้วแบบอยากกินนะคะพี่น้อง เห็นแล้วแบบอยากกินเพราะว่าสีมันเป็นสีโทน หวานๆเนาะค่ะเนาะ พี่TIK'S ใส่เค้กสองแผ่นคือเก่าจ้า พี่TIK'S ใส่ครีมตัวนี้นะจะเป็นครีมเบเตอร์ครีมจ้ะพี่น้อง เบเตอร์ครีมตัวนี้นะก็คือว่าnon dairy whip เนาะค่ะพี่น้องเนาะมันเป็นครีมเทียมเนาะค่ะเนาะส่วนมากที่พี่TIK'S จะใส่กันเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นวิปปิ้งครีมเด้อค่ะมันคนละแบบกันบ่แม่นครีมนมบ่แม่นครีมแท้ตัวนั้นเด้อจ้ะ ครีมตัวนั้นพี่TIK'S จะบ่ค่อยใส่เพราะว่ามันบ่ค่อยอยู่โต พี่TIK'S จะบ่นิยมใส่ครีมตัวนั้นนะคือว่าเขาจะนิยมใส่เฉพาะแบบว่าใส่พวก ท็อปปิ้งเนาะค่ะเนาะใส่ท็อปปิ้งแค่นั้น พี่TIK'S จะใส่สีชมพูม่วงค่ะพี่น้องเฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นเฮ็ดเป็นเส้นสามสีเนาะค่ะชมพูม่วงแล้วก็สีฟ้าสีเหลืองข้างบนเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการลงสีอีกแบบหนึ่งจ้าโดยที่ว่าเฮาบ่มีสเปรย์สีเนาะจ้าเนาะแบบว่าเฮาอยากให้สีเค้กเฮามีหลายๆสีในเค้กนะคะพี่น้องให้เฮ็ดแบบนี้เนาะจ้าเนาะ ให้พี่น้องเอาสีนะมาแต้มแต้มใส่เค้กเนาะ หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'S จะใส่ สีม่วงเนาะค่ะมาบีบเป็นดอกกุหลาบจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวพี่TIK'S จะบอกในคลิปนี้เด้อจ้าเด้อตั้งใจฟัง แบบว่าพี่น้องจะบ่ได้ถามอีกเนาะค่ะเนาะ สำหรับ มือใหม่เนาะค่ะที่เข้ามาแบบว่าบ่ทันได้เรียนรู้อีหยังซี้นะคะ วิปที่พี่TIK'S ใส่เนี่ย พี่TIK'S เอิ้นว่าเบเตอร์ครีมหรือ ครีมเทียมหรือ non dairy whip เนาะค่ะพี่น้อง ที่เขาเอิ้นกันบ่แม่นวิปนม มันคนละโตกันจ้าวิปนมแล้วเขาเอิ้นว่าวิปปิ้งเนาะค่ะเนาะเวลาเราเอามาวิปเสร็จแล้วเขาสิเอิ้นว่าวิปครีม วิปนมแท้ 100% จ้าตัวนั้นพี่TIK'S จะบ่นิยมนำมาทำเค้ก เพราะว่ามันละลายเร็วแล้วก็มันบ่ค่อยอยู่โต ครีมตัวนั้นน่ะ วิปครีมน่ะคือว่าวิปนมน่ะ เราจะนิยมใช้เฉพาะแบบว่าท็อปปิ้งเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ บางครั้งก็เอามาทำเค้กได้คือกันค่ะพี่น้องบ่ได้ว่าบ่ได้ห้ามเนาะจ้ะเนาะ พี่TIK'Sก็ทำคือกันนะคะแต่ว่า พี่TIK'Sจะทำแค่ว่าแบบ เฮ็ดเป็นทรงเค้กซื่อๆแต่ว่าเวลาบีบดอกไม้พี่TIK'Sเอาครีมเทียมมาทำเป็นดอกไม้แล้วก็วางข้างบนค่ะพี่น้องผสมกับ วิปครีมเนาะค่ะเนาะหรือว่าขึ้นรูปเค้กใส่วิปครีมวิปนมแต่ว่าเวลาเราทำดอกไม้เราใส่ครีมเทียมค่ะพี่น้อง บางคนก็ว่าใส่ ใส่บัตเตอร์ครีมมันก็ใส่ได้แต่ว่ามันบ่เข้ากันเพราะว่าบัตเตอร์ครีมมันก็เป็นครีมคนละแบบกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้าหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจเนาะค่ะเนาะบางคนยังงงๆอยู่มาถามพี่TIK'S อันวิปตัวใดวิปนมวิปอิหยังต่างๆนะคะพี่น้องพี่น้องยังสับสนในตัวนี้เนาะจ้าเนาะ หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'S จะใส่สีม่วงค่ะพี่น้องมาทำเป็นขอบด้านล่างค่ะพี่น้อง ง่ายๆค่ะพี่น้องคลิปนี้อย่าว่าพี่TIK'Sเด้อพี่TIK'S ยากยากมื้อนี้ยากอีแท้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาทำอะไรแบบ สวยๆงามๆค่ะพี่น้องแปลกๆเนาะจ้าเนาะมื้ออื่นเนี่ยจะว่าง เพราะว่ามื้อนี้ทำแบบว่าเสร็จเต็มเบิดแล้วค่ะพี่น้อง นี่จ้าเสร็จแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ